นี่ก็จะเป็น คำบูชาพุทธวะ ละวะบูรารักษ์นะครับ ส่วนนี้ ลองไปเดินชมดูด้านหลังได้นะครับ จะพาชมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะห้ามขึ้นนะครับ เราจะกราบไหว้อยู่ด้านล่าง ลองชมบริเวณรอบๆไปก่อนนะครับ วัดอันนี้ก็จะอยู่สมัยประมาณสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับ ก่ออิฐถือปูนนะครับผมสมัยกรุงศรีอยุธยานี่เอง รอบๆก็จะสวยงามมากครับ ขึ้นไปเที่ยวชมดูข้างบนได้นะครับ ลองนึกถึง อดีต ตั้งแต่แบบว่าประมาณสัก ยัง ที่สมบูรณ์อยู่นะครับน่าจะสวยมากนะครับ ขนาดดูแบบว่า ผ่านไปมาหลายร้อยปียังดูแบบดูสวยดูงามดูอลังการดูมีเสน่ห์มากครับ ถ้าเราย้อนนึกถึงไปเมื่อยุคแรกๆยุคต้นๆที่กำลังสร้างสวยๆคงจะ อลังการมากเลยนะครับ ลองชมดูก่อนไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ใครมีโอกาสก็แวะมาสัมผัสมาดูมาเที่ยวชมได้นะครับ ก็ หาไม่ยาก อยู่ที่ลพบุรีของเราใกล้ หลังสถานีรถไฟมาก็ถึงก็โอเคครับ <coughs> หรือจะเปิด Google มาก็ได้นะครับก็ไม่ยาก เราชม บรรยากาศบริเวณไปรอบๆก่อนนะครับ เรื่อยๆ ประมาณนี้ ก็จะเป็นเสียง ตัดหญ้านะครับ กำลังตัดหญ้าเล็มหญ้าอยู่ สวยงามมากครับ ดูแล้วควรค่าแก่การอนุรักษ์มาก สวยงามจริงๆ ตอนนี้ก็จะเป็น <coughs> ซากปรักหักพังนะครับ จากการชำรุดทรุดโทรม ที่ใช้เวลามา นานมากครับ หลายร้อยปีก็ เอามาเก็บไว้บริเวณนี้ให้ นักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาได้ชมกันนะครับ จะเป็นตรงนี้ <coughs> ก็ ไม่ได้ไปไหน ก็เก็บไว้ให้ ลูกหลานได้ชมกันตรงนี้นะครับผม ก็จะปิดคลิป ปิดท้ายด้วย วิวสวยบริเวณรอบๆนะครับ ให้ได้ชมกัน ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวมาชมได้นะครับ ที่จังหวัดลพบุรี ขอบคุณครับ